สาย 60227 IEC01 นะครับหรือชื่อเดิมสาย THW ก็จะเป็นสายไฟฟ้าที่ตัวนำเป็นทองแดงและฉนวนเป็น PVC ครับสาย 60227 IEC01 นะครับก็จะมีผลิตตั้งแต่ขนาด 1.5 ตารางมิลลิเมตรสูงสุดถึงขนาด 400 ตารางมิลลิเมตรครับ ลักษณะของตัวนำทองแดงนะครับจะมีลักษณะเดี่ยวแข็งและแบบตีเกลียวครับโดยจะเป็นสายแกนเดียวนะครับที่ไม่มีเปลือกและทนอุณหภูมิได้ 70 องศาเซลเซียสโดยสายจะทนพิกัดแรงดันไฟฟ้าได้ 450/750 โวลต์ครับ โดยข้อกำหนดในการใช้งานสาย 60227 IEC01 นะครับจะนิยมใช้ร้อยสายในท่อวางสายในรางไวเวย์เดินสายลอยในอากาศบนฉนวนลูกถ้วยเป็นต้นครับกรณีที่ใช้สาย 60227 IEC01 เป็นสายวงจรนะครับมาตรฐานก็จะห้ามใช้สายฝังดินโดยตรงและห้ามร้อยสายในท่อฝังดินและห้ามวางสายบนรางเคเบิลครับ